One for all
ของจริง
ต้องพูดแบบ all by เว้ย One for all
เฮ้ย ออกมาอ่ะ
นี่ไงมาแล้วนี่ไงเห็นปะเรื่องพลังแห่ง One for all ไงล่ะ
เฮ้ย เฮียมาแล้ว เออ
<laughs> เรื่องพลังแห่ง One for all เพียงแค่เอ่ยชื่อเท่านั้นเว้ย มาอย่างแรกเลย
ออนโอ
เมื่อวานกูเข็ดมากไอสัตว์เซตอย่างแรกเลย
ถ้าเป็นพีพีที่กูจะเอาเทพลูกจิ๋วสี่ล่างไอ้เฮียดอล
กูแบนเซตละไอสัตว์
อ่ะฮะ
<coughs>
นั่น รอบไปไม่ทุกตาเลย
เออ จะรู้เหรอ
เดี๋ยวมันก็นกเทิร์น
อาริเลียมอร์ไฟ ดาเลียส เคนเนน
เอออ้วน
อืม
ตัวอะไรดีทุกคน ไหนดูดินกเทิร์นไหม
หมุนไม่แบนด้วย
มีว่ะ
ลิงเหรอเอาลิงไหมล่ะ
สติ๊ก
เห็นว่าบัฟนี่
เออยิงก็ได้ก็ได้
ลิงไปบูคองไป5ลิงอ่ะ <laughs> เอาวะ ไหนว่าบูคองแป๊บนึงพิมพ์หากัน บูคอง นี่ไง ลิงเว้ย เอาคนละตัวเลย อ๋อ โอเคโอเค
ตัวเลย
โอเค โอเค ได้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 
อ่า
ถ้างั้นเอาอะไรดี
กูอันนี้
แอคโคไปสัตว์
ไม่เข้าเลย
<laughs> ดวงดวง แอคโคเลยวะ
อันไหน กูบอกเลยเอ็กโคได้เชื่อกูไหมไอ้ฟอง
ไม่ได้กดอ่ะกูไม่ได้กด
เอ้ย วูคองว่ะ
เฮ้ย
งง
เอ้ย
รุ่นไหนวะรุ่นขวานปะ
เข้าดาร์คฮาเวทไป
ตัวอะไร
เออเปิดมายังไงรู้ให้เขาให้
ไม่ได้ไม่มี
รุ่นอะไรดี
<laughs> จำไม่ได้ละ
Yes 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 yes
<laughs> Yes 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 yes
เออ
JoJo โจโจ้
จ้า จ้า
โอเค วูคอง one for all เดสโอมันน่าจะแปลกใจแล้วแหละเดี๋ยวเอ้ยหายไปไหนกันหมดปะ <laughs> เอาไหมจะเอาไหม เอาเลยไหม
เอาดิ
เอาแม่งดิ เอาแม่งดิ เอาแม่งดิเอาแม่งดิ
ตื้อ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 
ตื้อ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  สวย เอาอีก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 ได้แม่งเลย เออ <laughs> วางไปหมดเลยอะ ไปชู คนเอาไอ้เหี้ย
มันบอกว่าอะไรนานี้
<laughs> ด่านนี้
เดินมาโด
ทำไมกูไม่ได้กูใส่เลยเป็น
สวย <laughs> เฮ้ย ออกของซับหมดแล้วนะโอ้โห
มึงกันอะไรมึงกันอะไรกูไม่ได้
<laughs> กันสกิลว่ากูไม่ได้แล้ว ฟาดฟาดฟาดมัน เออ นั่นแหละ <laughs> เจอวูคองงานหยาบแล้วไอ้เหี้ย
วินวอลมันกันเราอะไรเราไม่ได้ไม่ใช่เหรอใช่ไหมกันไม่ได้นะ
ฮะ
วินวอลอะ
เออ นั่นแหละ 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 <laughs> งานหยาบพี่บอกเลย เอาวะ
อ่า
ด้านบนดิเหี้ย เออเอาสิเอาสิเอาสิใจเย็นเพื่อน มันเอามากันอะไรวะ ตอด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  ตอดมันตอดมัน
อุ้ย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 
ฟาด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  ฟาดมันเพื่อน <laughs> ชีวิตมีค่าอย่ามาสร้างหงอคง สวยสวยสวย เออ โคตรเอาอะ
มาเลยครับ
ตื้อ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 
เกิดอะไรขึ้นนะเมื่อกี้
แล้ว
งงฮะ
ลองคิดดูดิอ5คนแล้วแม่งแบบหมุนเป็นเบเบเลยอะ
กูจักอะกูจักเดินได้
เบเบเลยสัส เบเบ
คือแล้ว พุ่งมัน ไม่สร้างร่างโคลนอ๋อมันไม่สร้างร่างโคลนสร้างพอ W ใช่ไหม
เอาเพื่อนกูไม่
เออไม่โอ้
โอ้ยเวน
โอ้ยไอพอร์ตต้องได้ไอพอร์ตต้องได้แล้วจังหวะเนี้ย
ให้กูอะไรไปสู้มันไอสัตว์
ถอยก็ได้ถอยก็ได้ มึงก็โดน
โอ้ยโดมึงรับลมมา
เฮ้ย กูแฟดไปผิดกูแฟดไปโดนลมไงโดนซ้ายอ่ะ
แฟดไปรับลมเฉยเลยไอ้เหี้ยนี่มันเท่
ฝันรับ
ขอโทษ
สุด
ไอ้เหี้ย ฝันรับลมก็เอาอะ
ไม่ตั้งใจ
ๆเย็นเลย
เย็นเลยเย็นคอเลย
รู้ตากรรมเลยที่โดนลมแล้ว
นานี้
น่าฮี
ไอสัตว์เอ้ยเพิ่ง
เฮ้ยเข้าเฉย ไม่นะ สวย
โดนลมหมู่นี่คือจบเลยนะไอ้เหี้ยพุ่งมาตี5คนจบเลยไอ้สัตว์ <laughs> มาดิมาดิมาดิ
แอตลิสลงมาข้างล่างแล้วกำลังไปหานาย
โอ้เจ็บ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  มาแล้ว
เขาดีกว่าร้อน
ฆ่ามัน เออ
Let's go
let's go baby
มันชื่ออลิสบอกว่าวะไม่รู้
อะไรใช่ไหม ชื่อ ไหนวะ
เออสักชื่อได้นะ
อลิสใช่เอออลิส
โดกุโนอันติเมต
<laughs> มาแล้วโอ้โหย
เฮ้ย
เอามันจะตายแล้วน่ะ
ปอนอะไรกูไปช่วย
ไอ้มันกำลังลงไปนะ เห็นปะเมื่อกี้มันหายอะ บนหาย
มาซากะ
เฮ้ยมันเอาลิฟต์กันปะวะ
ไม่รู้ไม่ก็มังกรอะสักอย่างนั่นอะ
ไอสองคนเมื่อกี้เนี้ยน่าจะเอาลิฟต์อยู่เออจริงด้วยมันเอาลิฟต์อยู่ ไอสัตว์ลิฟต์กู <laughs> ไม่ทัน
โอ้ไม่ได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 ้
ไม่ทัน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 ที่จะลาซะหน่อย <laughs>
อุ้ยทุบไกลเหมือนกันนี่
ระวังนะล้มล้มล้ม ปัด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 
เอ้ยไม่มีไนท์ทำไมกูไม่ได้อะสัตว์
แหม
ผมมันนักลาด
<laughs> ผมมันนักลาด
เฮ้ยเฮีย
<laughs>
กูกดคิวไปแล้วไอ้สัตว์ นี่กูตีนี่ก็ได้ตีบอมก็ได้
จะลาดป้อมมึงอีกครับ โอ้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  my god มาแล้วมาแล้วยัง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 
เออเออเออ
ใครอยู่บนมั้งมี skill เหลือมั้ง
มี
อันตีมาอีก24วิ
แต่ อัน4 6 4 6 3แล้ว เอ้ย
ไปแล้วแหละ ตื้อดื้อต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 ื้อ
ตื้อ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 
จะให้นายเก็บลมให้หนำใจเลย
เฮ้ยว่าไงพวกนายอะ
เฮ้ยขึ้นมาสิ
เฮ้ยไอ้เชี่ยโดนพายุอีก
เฮ้ยเอ้ย
เฮ้ยเฮียเพื่อนกูโดนลมเฉย
เออ มีอีกไปแล้วอ่ะเอาลิฟต์ก่อนไหม
เอาลิฟต์ก่อนเลยนายจะตามมันไปใช่ไหม yes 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 yes
<laughs> ยิงว่ะ ไอ้
Yes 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 นี่นายดู JoJo มากเกินไปแล้วนะ
<laughs> คุณดูตัวเหรอฮะ
มันจะดันกลางงั้นเหรอ
JoJo ไม่ใช่การ์ตูนแต่มันคือสารเสพติด
ไม่ มันคือจิตใจของเรา
ขอเคลียร์คลิปบอลก่อน
เอ้ยมันออกกลางแล้ว
กำลังไป
ไปเร็วดูเอาลาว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 
เร็ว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 
เอ้ยมังกรมังกรมังกรไหม
หมุน มังกรไหม
หน้านี้
มังกรไหมมังกรไหมมังกรไหม
ได้ดิไปมังกรแล้วมังกร
ไปเถอะ เอ้ย
Let's do it do it
ปอแปะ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 
แปะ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 
เฮ้ยเฮ้ย รอนกำลัง
กูจะฟาดให้น่วมเลยไปช่วยร้อนไปช่วยร้อนไปช่วยร้อน
ไปไป ตื้ อตื้อตื้อตื้อ
come on come on อ้าวไอ้เหี้ยเอาไปตาย What the fuck
เอ้ามันทะลุกำแพงไม่ได้เหรอเงา
หืมวาด no ทุบแม่งสักที
เอ้ยผัดกันทุบผัดกันทุบ
ใจเย็น เฮ้ยโอ้โหหมุนหมุนหมุนเบลเบลด
เอ้ย เอ้ย โอ้ยโดนอย่างเดียว
เบลเบลด
โดนอีกแล้ว
เบลเบลดเบลเบลด
เฮ้ยเฮ้ยเข้าไม่ได้
ไม่เป็นไรหนีได้นี่โอ้เชี่ยกำลังพูดเลยว่าหนีได้
บอลบอลตายไหมบอลกูไอ้ที่บอลตาย
อีกไหนเออ
นั่นไง
อีกไหนโดยอีกไหน
เจ้า
แล้วเมื่อกี้ใครวิ่งไปรับลมไว้สัตว์
กูนี่แหละไปโดนลง
วิ่ง
กูยืนอยู่อย่างเงี้ยกูก็ได้กูจะแฟดเอ้ยกูอยู่อย่างเงี้ยกูจะแฟดกูยังแฟดไม่ทันเลยสัตว์ แล้วหลบไม่ทันด้วยไอ้เหี้ย
ออกดัตเบดหรือว่าไฮด้าก่อนดี
กูแพ้ กูไม่รู้กูออกทีที่ฟอร์ดก่อน
เขาออกไฮด้าก่อนดีกว่าแล้วเขาออกดัตเบด
ให้ได้ก่อนดักเบดอย่างนั้นเลย
<laughs> เอาโคตรเอาเรื่องเลยใช่ไหมล่ะ
เจ้า เจ้า ก็โหลดมาเล่นสิว่า
ลิฟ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 
ลิฟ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 
โอ้ยมันอยู่เต็มเลยทุกคน
เฮ้ยอ๋อดิอ๋อดิรออะไรอ่ะอ๋อลิฟดิรอดักตีแม่งเนี่ยเฮ้ยดักตีมันดักตีมัน
เอาไอ้เหี้ยไปโดนพุ่ม
ไอสัตว์เอ้ย
โอ้ย
มึงผลักอะไรเนี่ย
เสียวเลยเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใครเข้าน่ะ เจ๊เช่ กำลังไป I'm coming อุ้ยอุ้ยหลบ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  พายุพายุระวัง
มีบอร์ดไหมพนม
มี ไปแล้วไปแล้วกำลังไป เออ ทุบมัน ทุบมันทุบมัน
ทำไมกูไม่ได้ ถ้ากดอีกไหน
ไม่นะอลิส
กำลังไป
อลิสอีกแล้ว กดไปเลยเพื่อน
ฉันมาแล้ว
ฉันมาแล้ว
หลังมาหนึ่งตัวหลังมาหนึ่งตัว
ก็เก็บหลังก่อนนะจังหวะนี้
มึงเป็นอะไรกันฮะ ไปไหน
เฮ้ยเหี้ยไม่โดน กูโดนไอ้ เหี้ยบอล มันชั่วร้ายนัก
โดคือเท่าไหร่แล้วโด
หนึ่งเองไอ้เหี้ย
เฮ้ยใครกำลังโดนซิกแมนไอ้
ไอ้
เฮ้ย
ยี่มานาไม่มี
คลิปแล้ว
ไฟที่กูทำอะไรได้บ้างเนี่ย
ซิกแมนทำอะไร กำลังไปกำลังไป I'm coming
กูแค่สกิแค่คานโอ้โหคนวิ่งตายหนึ่งกูตายสามอ่ะ
ไอ้ยี่มานาไม่มีกูไม่กล้าบวกว่ะ
โอ้โหโอ้โหยับ บอกเลยว่ายับ
เฮ้ยมังกรมังกรน้ำมังกรน้ำ
ไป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 
มันดีกับกูวะ
ฮะ กลับมามานาก่อนที่มานาจะหมด โอ้โอ้แผ่นดินไหวอ้อ
เหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ยนายพลาดแล้วแหละ
อืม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  หายไปยังไว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มึง
เฮ้ยขึ้นเฉย
เฮ้ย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 
ขึ้นทำไม ของจริงกับฝั่งเราอะ
เรามันเบลเบลดเว้ยเบลเบลดทีม
อาบีบูแล้ว
ไอ้เกือบ
เพื่อนเราก็คนยิงเกิน
ระวังมันโดนตีมันนะ นั่นไง
เฮ้ยมันกูโดนแล้ว
ใครวะน่ะ เอ้าก็บึกเข้าไปอ่ะ ทุบแม่งเลย อ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันมาแล้ว
มึงจะเอาเพกันไปแล้ว
ทำไมกูไม่ได้คิว กูไอ้40เลยดู
โดเอาของซับเถอะ
Redemption Redemption
เรียนตรงชาติมาดิ
ห้องตาย
กลับมา
เฮียมีวาดไอ้สัตว์
ป่ะ
บ้านเราเหรอ
สนใจป่ะ
เดี๋ยว
สนใจไหมสนใจไหม
แมน
เฮ้ย
โอเค ซิกแมนเอาเพว่ะ
แกมันดิ เฮ้ย
ไอ้เหี้ยมันมึงเป็นอะไร
มึงยองไงวะ
ระวังระวังอันติ ระวังลมด้วยลมเดี๋ยวลมพัดหน้า
กูจะฆ่าแค่หนึ่งเองเหรอเนี่ย
นั่นแหละเจ้าโด
ไม่นะ ไอ้เหี้ย
นั่นแหละคือตัวเจ้าโด อุ๊ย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  หมุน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 เบลเบลดเบลเบลดจากกันนะ
เฮ้ยกูได้คิวบ้างแล้ว
เคยเล่นดอทปะจากกันนะ
ฮะ
เคยเล่นดอทไหมดอททู
ไม่เคย
เอ
แต่เคยคิดจะลองอยู่
จบแล้วไอ้แม่งชนะแล้วเนี่ย เอาแม่งในป้อมนี้เลย
อ้าวมีคนโง่หนึ่งสเต็ป มีคนโง่หนึ่งสเต็ป
มีสกิลเฉย
หาไว้ปอดอะ
ไอ้ฟอร์ดดีตายเลย
ยืนตอนแรกไม่โดนพอเดินออกมาไม่โดนเฉยเลยเอ้า